ป๊อกไหมป๊อกไหม
แล้วครับหยุดแล้วหยุดเอาไว้นิ่งๆก่อน ยืนเฉยๆครับยืนตรงตำแหน่งของตัวเองไว้ยืนตำแหน่งตัวเองไว้ยืนตำแหน่งตัวเองไว้ คือคนที่ถือลูกโป่งนะฮะบอล สีเขียวได้รับรางวัลทั้งเดี๋ยวเดี๋ยวฮะได้รับรางวัลทั้งแถวเลยออกมาทั้งแถวเลยครับ อ่ะมากลิ้งต่อไปครับลูกบอลมาอย่าให้โดน อย่าอยู่อยู่นิ่งครับอย่าอยู่นุ่งอย่าอยู่นิ่งครับ ใครที่มาเอามาด้านหน้าบ้างหน่อยมาด้านหน้าหน่อยเร็ว เอากลิ้งเร็วนะ เร็วเร็ว
ตีขึ้นตีขึ้น อย่าตีไปข้างหน้า
เร็วเร็วกลิ้งมา ไปกลิ้งไปกลิ้ง ไปกลิ้งไปเอาหยุดแล้ว หยุดแล้ว อ่าหยุดแล้วหยุดอยู่ที่ใครนิ่งๆไว้ อ่าผู้สนับสนุนของเรานะฮะก็คือกาแฟสลิมนะ ขอให้สีเหลืองหรือคนที่ถือลูกบอลสีเหลืองนั่งนิ่งๆเงียบๆไว้เลย ส่วนคนที่ได้รับสีชมพูและสีเขียวทั้งแถวออกมาเลยครับ สีอ่ามาฮะอ่าเชิญเลยครับมาเลยฮะสีอะไรครับ เขียวอ่าใครเขียวอ่าขยับแถวมาแถวเกาะเกาะเอวเกาะเอวกันไว้ ไหนครับมามามาเร็ว โอ้ อะไรอะไร กันไกรค้อนค้อนชนะกันไกรกันไกรแพ้ไปนั่งลงครับ อ้าวต่อมาเร็วเร็วเร็วเอายิงยิงต่อที่ครับต่อเอายิงชกเอาแพ้ไปนั่งเลยเอามาเป่ายิงชกเอาไปนั่งเลยเอายิงชกยิงชกไปนั่งชก ค้อนทุบกระดาษไม่ได้ค้อนทุบกระดาษไม่ได้ค้อนทุบกระดาษไม่ได้กระดาษบอกค้อน เดี๋ยวก่อนอันนี้ออกหรืองงงเฮ้ยอะไร สองสาม หนึ่งสองสาม อ้าวกันไกรตัดกระดาษได้เอาป้ามามาหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ขอทุบกระดาษไม่ได้กระดาษกระดาษชนะครับมามามา ต่อไปหนึ่งสองสามอ้าวกันไกร มอบโน้ตบุ๊กไปเลยฮะามเล่มเลยนะฮะ
ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องขอทำความเข้าใจกับทุกท่านก่อนนะครับว่าถ้าวันนี้เนี่ยชาวโอเคไลฟ์ต้องต้องยังไงฮะ
นะครับแล้วเดี๋ยวไปฉลองเกาหลีด้วยกัน แล้วปีหน้า
สวัสดีปีใหม่แล้วขอไทยส่องแสงปีใหม่ครับเชิญท่านประธานนะครับ ขอเปิดไฟหน่อยครับ ขอเชิญบันทึกภาพอ้า โอ้โหอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นสมาชิกหรือว่าจะเป็นนะฮะ พนักงาน
ค่ะ สวัสดีท่านประธานแล้วก็ท่านกรรมการครอบครัวคุณเพื่อนให้มีความ
และก็อยากให้คุณสวัสดิ์ได้กล่าวอะไรกับพี่น้องครอบครัวโอเคไหมครับ ใครอยากจะสัมผัสมือใครอยากจะ และนี่คือท่านประธานนะครับที่คุณสามารถที่จะจับมือเศรษฐีพันล้านจะได้รวยๆกันตามๆกันนะฮะ อ่าโอกาสนี้คุณตรีจักรพงษ์ธรรมกุลนะครับ จากจังหวัดอะไรครับคุณตรี เอาเซ็นเตอร์อยุธยานะฮะเอาที่เด็ดนะครับอ่านะฮะให้ไปใช้อ่าเล่นได้พักผ่อนพักผ่อนนะครับ นะฮะ น้อยๆนี้นะฮะเรามอบเป็นพิธีการเปิดงานอย่างเป็นพิธีการแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับขอขอบคุณราตรีช้างที่มานะฮะสร้างสีใสลุ้งนะฮะให้กับงาน <laughs> เอาล่ะตอนนี้เรา entertainment กันบ้างดีกว่านะฮะเหนื่อยๆเครียดๆแบบนี้เราอะไรเขาบอกว่ายิ้มหนึ่งครั้งก็อายุยืนหนึ่งปีถ้าเรายิ้มยิ่งยิ้มเยอะนะฮะก็ยิ่งตีนกาขึ้นแรงขอเชิญพิธีกรสาวสวยนะฮะสาวหน้าคมเข้มนะฮะสาวอินเตอร์
เอ๊ะ ไอ้ไอ้ชั่วชั่วนี่ภาษาเกาหลีเหรอคะ อ๋อ
เชิญมากันแล้วเชิญมาด้านหน้าเวทีเตรียมพร้อมเลยครับเชิญเลยครับ เฮ้เฮ้เฮ้ รักเมืองไทย อาเชิญคุณ
ยังไงยังไงขอชนะนะครับ อายครับอาย
เดี๋ยว
หกเจ็ดชั้นมหกโรงเรียนบ้านหนองแวงคุณแม่ไถไร่ไถนาส่งน้องเข้ามาเรียนมหาลัย มายืนตัวใบโตเสื้อยืดตัวร้อยเก้าเก้าไม่รู้ว่าเขาใส่ได้ไหมคะ
นี้กดเลยค่ะ
สาวรำวงกระโดดขึ้นบนเวที บอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบพาไปทั่วประเทศ
อ่าอ่าอ่าเหลือ อย่างเงี้ย ได้ไหมอ่ะ
ถึงกับชูแอบกินแอบอยู่กับเขา หญิงตรงไหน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 ชอบหญิงตรงไหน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  ที่ตา
แสดงว่าไม่ได้ไปนะประเทศอะไรคะ ฟิลิปปินส์ค่ะ
โอ้โห มา
ไปทานเอซุนะครับ
อะไรนะพันแก้วเดียวไม่ยอมสั่นสู้ขนาดนี้ อ่ะได้เลย
ครับ
ครับ ไม่รู้เรื่องรู้ราวอีกแล้วพูดแบบนี้เขามีคนประเทศอื่นมาด้วย มาพูดแบบนี้เขาจะรู้ได้ไงเดี๋ยวแปลก่อน
ไม่ต้องสั่นค่ะไม่ต้องสั่น ชื่ออะไรนะจ๊ะ
แรงกายแรงใจเมื่อคืนนี้เองใช่ไหมฮะชุดตัวนี้โอเคนะฮะและนี่คือเอามาจากของคุณ นะฮะคุณจะมันเลือกเก็บอันนี้นะฮะโพสท่านะฮะหมุนนะครับนะฮะนี่คือความสวยหอยใหญ่เออเขาเรียกกระบี่นี่มีทำอะไรฮะ
อันดามัน มีไข่มุกใหญ่ๆ
เขาดังๆแบบนี้เลย
ไหนไหนไหนบอกไว้ใจบอกมาชัดมา
เบอร์สองมาเบอร์สองมา เฮ้เฮ้ เช่เช่เอา เบอร์สี่มาแล้วเอา นิ่มๆมาแบบนิ่มๆเอาเบอร์ห้าเอา เฮ้ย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 อ่ะไม่ต้องเชียร์อะไรกันมากมายแล้วนะฮะรางวัลที่ได้รับรางวัล สามพัน บาท และก็ gift set มูลค่า สามพัน กว่าบาทนี้นะฮะก็คือทีมของดาวมหาลัย คนละสามร้อยบาท เชิญเลยนะฮะ นะครับ มอบให้เลยสำหรับดาวมหาลัยนะครับโทษนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะเวทีนี้เราขอผู้ชนะเลิศคนอื่นถอยก่อนฮะถอยถอยออกไปคือเกะกะได้ได้ได้ถ่ายรูปไว้ก่อนนะฮะ
อ่าเป็นรางวัลเงินสดนะคะ
อ่า
พันบาท
สามพันบาทเอา action ถ่ายรูปกันหน่อย พร้อมกับ gift set นะครับพร้อมกับ gift set อันนี้เป็น mock up นะฮะเดี๋ยวเรามอบให้นะฮะหลังจบนะครับ อันนี้เป็นกล่องเปล่านะฮะเดี๋ยวขอถือ เดี๋ยวขอ อ่าขอขอคุณพี่ไม่ต้องจับได้ไหมฮะคุณพี่ถือคนเดียวเซตผลิตภัณฑ์แล้วมอบให้ภายหลังนะครับ อันนี้เป็นเพียง สาวแล้วนะฮะอีกไม่นานนี้
รำวง ด้วยนะฮะ
นะครับเดี๋ยวเราเมื่อสักครู่นี้แจ้งมาแล้วนะฮะว่าท่านประธานนะฮะสำหรับตั๋วเครื่องบินนะครับสองที่นั่งจะถูกจับไว้หนึ่งสองสามเย้
ไปแล้ว ตั๋วเครื่องบิน นะฮะ
โอเคขอบคุณครับเราขอสงวนสิทธิ์เลยนะฮะ
ตามนี้นะผู้ประกวดครับ ที่จะเป็นการ
เอาละครับ เลี้ยงสังสรรค์แบบ Exclusive First Class เลยที่ท่านนะครับ
เลยนะฮะ
ต้องขึ้นเวทีบ่อยๆแล้วล่ะนะฮะ center ของเราต้องฝึกขึ้นเวทีบ่อยๆเพราะว่าจะต้องมาจับมาเปิดงานมากล่าวนะฮะ อ่านะครับเดี๋ยวเชิญท่านที่เชิญกล่องนะครับมาจับรางวัลเลย
ห้ารางวัลนะครับสำหรับ
center แรกพระนครศรีอยุธยาใช่ไหมครับจับ เซต สลิมนะครับ Coffee Slim นะฮะห้ารางวัลสำหรับ Coffee Slim เดี๋ยวเชิญมาตรงกลางเวทีดีไหมครับโอเคอ่ะห้ารางวัลเรียบร้อยแล้วขอเจ้าของ
ให้ทาง เชิญ
center ของเราใช้เสียงกันบ้างสิเออนะฮะอ่ะประกาศผู้โชคดีนะครับที่จะได้รับ Coffee Slim นะฮะกาแฟสำหรับหุ่นสวยหุ่นดีอยากจะมีหุ่นดีหุ่นสวยก็ต้อง Coffee Slim นะครับปานีศรีระวราโอเคต่อเลยครับอยู่นะ
คุณช่วยคุณได้ อยู่นะฮะ
มาเลยนะครับใครรู้ว่าตัวเองแล้วเชิญบนเวทีต่อเลยครับนะฮะ อ่ามอบเลยนะครับนี่คือกาแฟเปิดประเดิมนะฮะอย่าเพิ่งครับถ่ายรูปไปละถ่ายรูปแล้ว ดีมากเลยห้าชื่อพวกเรา
หายไปแล้ว
ต่อไปล่ะทีนี้ล่ะตั๋วเครื่องบินหน้าอีกห้ารางวัลสำหรับคุณพี่นะฮะคุณพี่ถือไว้ก่อนนะครับ center จังหวัด สุรินทร์นะครับชาบูน่าห้ารางวัลนะครับอีกหนึ่ง center นะครับ พี่น้อง ห้ารางวัลครับสำหรับ center สละสิทธิ์แต่อันเนี้ยเอาไปเถอะก่อนที่จะไม่ได้อะไร พาไปแล้วนะครับคุณอุดม มานาทวีครับอยู่ไหมครับคุณอุดม
คุณทัศนีกองแก้ว
ไหน ชามาคูน่าครับเชิญรับมารับเลยนะฮะควรกล่ำม่วงมาแล้วคุณอุไรวัน
เห็นไหมครับช่วยครับ
ราติพาเนี่ยอ่ะอีกหนึ่งรางวัลอยู่ไหนครับอีกหนึ่งรางวัลอ่าอ่าชามาคูน่านะครับ
เออนะฮะโอเค
อ่านี่ก็คือผู้โชคดีพวกเราต้องเฮกันหน่อยไหมครับเย้ คุณสุภัตราแก่นจันทร์คุณ ซีตีมยะมะยายมอบเลยนะฮะคุณธรรมสวัสดิ์นะฮะถ้าถ้าผิดขออภัยนะฮะคุณ
นะครับ
อ่าคุณอิสมาเอลสมาเอลลี คุณอิสมาเอลสมาอาลีอยู่ไหมฮะอ่าโอเคนะฮะ อ่าฮะโอเคครับคุณนพพันธ์นะฮะคุณนพพันธ์คุณต่องนะฮะขอเชิญเลยครับนางสาว และไม่ใช่แค่นั้นเราขอขั้นรายการนะฮะผลิตภัณฑ์นะ product โอเคไลฟ์
ก่อนว่ามือหัว
ด้วยไม่มีแม่เหล็กไม่มีการรั่วอะไรทั้งสิ้นเลยขอเชิญพี่นะฮะพี่นาของเรานะฮะเจ้าของโรงงานนะฮะอีกหนึ่งผู้บริหารโรงงานทั้งสี่โรงงานเลยนะครับคุณวินภานะครับ
คู่บารมีอุ้ยใครอยาก ที่ดูไม่ต้องทำคะแนนคนอื่นทำคะแนน อ่านเลยนะฮะเปียกเลยนะฮะท่านประธานกำมาแผะเลยนะฮะ เป็นชื่อท่านประธานเขียนตอนลงทะเบียนเลยนะฮะใครจะได้ไปนะฮะรับตั๋วเครื่องบินนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณบีคุณบีอยู่ไหนครับ อ่า pop up อยู่อ่าอยู่ข้างๆนะฮะเอาล่ะนะฮะเพราะเกาหลีหนึ่งที่นั่งนะฮะมูลค่าก็สามหมื่นกว่าบาทนะสี่เกือบสี่ห้าหมื่นกว่าบาทเลยนะฮะกินดีอยู่ดีเที่ยวดีนะฮะ และผู้ที่ได้นะครับ ขอบอกเลยว่า เป็นพี่น้องชาวภาคใต้แน่ๆเลยครับขอเสียงกรี๊ดหน่อยฮะ และเดี๋ยวเราต้องถามด้วยว่าคุณได้มาพาสปอร์ตเรียบร้อยอะไรพร้อมไหมถ้าไม่พร้อมเราจับใหม่ทันที เอาคนที่พร้อมเอาคนที่พร้อมนะครับและผู้ที่ได้นะฮะรับรางวัลตั๋วเครื่องบินที่แรกก่อนเลยฟรีๆเที่ยวฟรีกับโอเคไลฟ์คือคุณ ซากีนะพันวังครับอยู่ไหมฮะ คุณซากีนะ พันวังมาไหมฮะอ้าวคุณบีครับ
อยู่ไหมคะ อยู่ไหมอยู่ไหม ไม่อยู่เราจะพูดพร้อมกันว่า ใช่ไหมคะมาแล้วค่ะนายจับมาแล้วนะคะ ไม่ใช่ใครที่ไหน คุณ คุณ เพชรมณีคนค่ะ สูดลมหายใจ
ลง
ต่อเลยนะคะ
นะครับคาวีนะครับสำหรับรายการต่อไปนะครับขอเชิญนะฮะคุณลักษสุกาวังสนิทครับ ลักษสุรางวัลต่อไปนะครับรางวัลต่อไปนะครับขอเชิญ center ต่อไปมาจับรางวัลหน่อยเลยนะฮะมาหน่อยเลยนะครับเครื่องนะฮะเหมาะกับวัยแบบนี้เลยนะฮะเหมาะสมดีขึ้นนะฮะด้วยแม็กโซ่หลับได้ดีแล้วก็เกิดปวดแข้งปวดขาเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวนอนหลับไม่สนิทแม็กโซ่ช่วยได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับรางวัลต่อไปนะครับ หน้าผมเราออร่าเลยนะฮะลินเจียนะครับลินเจียไม่ใช่แค่ผิวสวยเท่านั้นใครที่ดื่มแอลกอฮอล์ ครับนะฮะที่เราจะมาจับรางวัลนะครับผู้โชคดีเดี๋ยวขอเรียนเชิญคุณเป็นใคร
นะครับ
ใครจะเป็นผู้โชคดีท่านนั้น
นะครับ อ่า ใช่ตอนนี้ถือว่า
ที่ เหลือนี่คือ
เช็คจนกล้ามแตกแล้วนะฮะ
เรามา
ก่อนอื่นเลย ในช่วงท้ายแล้วอยากจะให้กล่าวทิ้งท้ายหน่อยดีไหมครับสำหรับคุณตินและท่านประธานสำหรับมาถึงโอกาสนี้นะครับ พูดอะไรดี บอกคำว่ารักแล้วกันนะฮะอ่ะท่านประธานครับ ปีหน้าเป็นยังไงครับ พวกเราขอความมั่นใจกันหน่อยครับว่าปีหน้า
ปีหน้านะครับ
ครับ
สถานเดียวนะครับขอให้
เย้ คุณตินครับคุณตินครับ ปีหน้าเป็นไงครับ พวกเรารวยไปแล้ว รวยไปแล้วก็ต้อง
เฮงไปด้วยเลยฮะ
เฮงเฮงเฮงนะฮะ เอาละครับ เอาอย่างนี้เลยเราเอาออกมาเลยนะครับ เดี๋ยวให้คุณตินนภานะครับแล้วก็เราผู้ต้องหาจากที่นี้เลยนะครับ ใครอยากได้อยากไปบ้างยกมือ ใครยกใครยกขอให้ได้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  เอาละครับ ตั๋วเครื่องบินไปกับเกาหลีนะครับแบบ วี ไอ พี กับพวกเราโอเคไลฟ์จะเป็นของใคร นั่นคือหนึ่งสองสาม มาแล้ว เชิญเลยครับ ให้ท่านประธานเอ่ยนามมาเลยดีไหมฮะ คุณ สอเสือ สอเสือ
คุณสุวินันท์ครับ
ไหนครับคนไหนครับ
ครับผม
คุณสุวินันท์ชัยชนะครับ มูลค่ากว่านะครับ เกือบห้าหมื่นเลยทีเดียวนะครับสำหรับรางวัลนี้อีกหนึ่งรางวัลจะไปนั่งเคียงข้างกันนะครับ และเราขอส่งมอบความสุขส่งท้าย Colorful วันนี้กับความประทับใจขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขพบกันในปีม้าปีหน้า ปีม้าทองของพวกเรานะครับ ขอให้ท่านโชคดีใครสั่งซื้อเดี๋ยวไปเจอกันด้านหน้าต่อขอบคุณสวัสดีครับ ขอเพลงสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ
Happy New Year สวัสดีปีม้า ขอให้รวยรวยรวยเฮ้
ไลกระบี่เมืองน่าอยู่ผู้คนน่ารัก
ขอให้ท่านสมาชิกทุกคนปี ห้าเจ็ด ปีนี้ขอให้ทุกคนอยู่ในโอเคไลฟ์รวยรวยรวยไข่มุกอันดามัน
เย้
โอเคไลฟ์ สวัสดีปีใหม่ พวกเราเซ็นเตอร์นครปฐม กับสวัสดีปีใหม่ครับ ในวาระดิถีนี้ผมเป็นตัวแทนชาวเซ็นเตอร์นครปฐมขออวยพรสมาชิกทุกท่าน ในโอเคไลฟ์ให้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง มีพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ แล้วก็ขอให้คิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนา มีความสุขทั่วทั่วหน้ากันทุกๆคนครับ จังหวัดนครปฐม ยินดีรับใช้บริการทุกๆท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกหรือเพื่อนๆทุกๆทุกๆคนที่จะจะเข้าไปรับรับบริการในในสถานที่ center อ้อมใหญ่จังหวัดนครปฐมยินดีให้บริการทุกๆคนครับ เพราะพวกเราเป็นชาวโอเคไลฟ์ด้วยกันทุกคนครับกราบขอบพระคุณครับผม เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวย เย้
ขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ผมขออวยพรให้กับพี่น้องชาวโอเคไลท์มีความสุขความเจริญ และก็ร่ำรวยกันทุกคน แล้วก็ในปีหน้าในปีม้าเนี่ยก็มี center นะครับที่จะเปิดขึ้นมาใหม่ในทีมของโอเคไลท์โอเคเลิฟโดยการนำของผมจิรพัฒน์เพชรทองขาวนะครับ ซึ่งเป็น center ที่สตูล และก็ได้รับความไว้วางใจ จากท่านสจอำเภอควนโดนนะครับ ท่านสาลีพันหวัง และก็วันนี้เนี่ยท่านก็ได้มาร่วมงานกับพวกเราด้วย เพราะฉะนั้นผมอยากจะให้พวกเราได้รู้จักกับท่านนะครับ ท่านสาลีพันความรู้สึกยังไงที่หรือมีความประทับใจยังไงกับบริษัทโอเคไลท์ที่ได้ตัดสินใจที่จะเปิด center ที่จังหวัดสตูลครับ
คือธุรกิจหลาย ๆ ธุรกิจก็โทรมาหาผมในฐานะผู้นำท้องถิ่นนะครับเป้าหมายเขาก็หลาย ๆ บริษัท แต่หลาย ๆ บริษัทก็ไม่มีโอกาสที่จะเปิดศูนย์ แต่วันนี้ผมและครอบครัวก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของโอเคไลท์ ก็รู้สึกว่ามันดี และก็ราคาก็ไม่สูงนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเราได้สุขภาพดีกลับมา เลยนั่งปรึกษาหารือกันกับคุณธีรพัฒน์เอง ว่าถ้ามีโอกาสเปิดศูนย์เราขอเปิดศูนย์ด้วย เพราะว่า หลาย ๆ ธุรกิจที่มาเข้ามาหาไม่มีโอกาสได้เปิดศูนย์เพราะด้วยเงื่อนไขหลาย ๆ อย่างนะครับ ตรงนี้เลยตั้งใจว่าจะมาเปิดศูนย์ซึ่งขึ้นในจังหวัดสตูลนะครับ
ครับก็ขอบคุณท่านสจนะครับสารีพันหวังและครับแล้วก็ในโอกาสปีใหม่นะครับ ก็อยากให้ท่านสจและก็คุณนายนะครับ ช่วยอวยพรให้กับ สมาชิกของโอเคไลท์หรือให้กับมวลสมาชิกของโอเคไลท์ทั้งหมดนะครับครับ
ครับมวลสมาชิกของโอเคไลท์นะครับ ที่ได้ทำธุรกิจร่วมกันนะครับ ขอให้เจริญรุ่งเรืองตลอดไปนะครับ ในปี สองห้าห้าเจ็ด ด้วยครับ ขอบคุณมาก
นี่ครับเป็นอีก center หนึ่งนะครับที่ทางโอเคไลท์จะ พัฒนาในเรื่องของการบริการถึงมวลสมาชิกให้มาก เพราะฉะนั้นเรามาพบทางออกกับโอเคไลท์ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีปีใหม่ต้อนรับปีมาปีหน้ารวยรวยรวย
กระบี่รวยไม่รวย ปัตตานีนาราธิวาสสู้ไม่สู้ ผู้กองรวยไม่รวย สู้ไม่สู้ พวกผมขึ้นอยู่กับพวกคุณทุกคน
พวกเราคิดว่ารวยไม่รวย